ขั่วเนื้อครับ ขั่วเนื้อขั่วเนื้อ เนื้อวัวครับ หอมหอม แซ่บแซ่บ ร้อนแรงมากครับ ดับก่อน ห่อนหลายห่อนหลายแก๊ส เนื้อวัวครับ ได้เนื้อวัวมาครับขั่วผัดเผ็ดครับนี่ แซ่บ สุกแล้วครับ หอม เมนูค่ำครับ กระทะซ้ำนี่ก็เกือบครึ่งโลเลยครับครึ่งโลก็ตั้งร้อยแปดสิบ รวมทั้งผักก็สองร้อยไปแล้วครับกระทะนี่ครับ เรียบร้อยครับ อร่อยนัว โอเคครับ สวัสดีครับ สำหรับกับข้าวมื้อแลงนี้ครับ จัดโดยอ้ายสร้อยครับ